ชมดอกไม้นะคะ ชมดอกไม้หลากหลายเลยค่ะ หลายชนิดหลายอย่างสวยงามทุก ทุกดอกเลยค่ะ ดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ สวยงามมากมาย สวยจริงๆ นี่ค่ะ โอ้ย กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ละลานตาจริงๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชมผากาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันในกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงคอมอนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง ปานบุรียีสุนขจร ประดูพุทธสอนพระพึงงอนไก่พิกุลควรมอง งามทานตะวันรักเรกาลง ประยองพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแซม พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาค นางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระเพาะ ผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนาง ผู้ตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หบมะลิวันและวิไล ชูช่อสวาย เราใจในอุทยาน พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาค นางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระเพาะ พี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนาง พุตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวัน และวิไล ชูช่อสวาย เราใจในอุทยาน